ขอให้โลกสงบสุข
แต่วิวมันไม่ดีอะมันต้องหันแค่เห็นทะเล
เฮ้ยเล่นน้ำดีกว่าปะ
หมดเวลาแล้ว หมดเวลาแล้ว
นี่เขาเพิ่งเอาจานมาเองจะหมดเวลาอะไรยังไม่ได้กินอะไรสักคำเลยหมดเวลาแล้วอ่ะ
อ๋อนั่งได้ทั้งวันเลยครับเก้าอี้นี่
ไม่เรามีเวลาครับเราต้องไปต่อก็เร่งมานิดนึงเหลืออะไรอีก
กินสั่งเสื้อขาวไปอย่างเดียวไม่ใช่เหรอ
เอาอย่างเดียวโอเคถ้ามามากกว่านี้ก็ใส่ถุงมาแล้ว
เมื่อกี้เขามาเก็บค่าเครื่องดื่มแล้วใช่ไหม เก็บแล้วครับ
มาเก็บแล้ว
ค่านี้อย่างเดียวนะ
พวกเธออย่าไปเล่นก็หอยนะ
พอเคล็ด อะไร เดี๋ยว
อันนี้ได้เช่าเปเขาอย่างนั้นเนี่ยมานะ เขาคิดค่าเปนะ
จ่ายแล้วค่ะ
มาคลอดแถวนี้ก็ไม่ได้ด้วย เป็นไงล่ะปุ้ย อิจฉาเขาไหม
พอเคสอยู่ค่ะ
เราจะเต้นได้ไหมคืนนี้จะเต้นได้ไหมเนี่ย คืนนี้